วันนี้เห็นผักเชียงดาออกยอดค่ะ เก็บไปแกงค่ะ
เข้าสวนมาเก็บผักเชียงดานะครับ อันนี้ปลูกใส่ท่อไว้ครับ
ผักในสวนเนาะปลอดสาร
ผักในสวนครับปลอดสารพิษ แค่ล้างเอาฝุ่นออกก็พอแล้วครับ
วันนี้จะแกงใส่กระดูกหมูนะคะ เพราะว่า ปลาย่างไม่มีค่ะ ผักเชียงดานี่เป็นยานะคะ มีสรรพคุณเป็นยา
อันนี้เราก็จะนำผักเชียงดาที่
เก็บมา
ล้างแล้วนะครับ เอามา
เด็ดแล้วก็
ตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กหน่อยครับ
เป็นชิ้นเล็กๆค่ะพอดี
เพราะใบมันใหญ่
ค่ะ
อันนี้เราแกงแบบเมืองๆเนาะ
ใช่แล้ว ถ้าใส่ใบที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ รสชาติน้ำแกงจะหวานนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ใส่แต่ยอดอย่างเงี้ย รสชาติน้ำแกงจะขมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแกงให้ใส่ใบใหญ่และใบยอดด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ลักษณะใบใหญ่เนี่ยมันจะมัน รสชาติมัน น้ำแกงจะหวาน โอเค วันนี้กินผักเป็นยาค่ะ
เครื่องปรุงของเราก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็จะมี กระดูกหมู แล้วก็ จะมีมะเขือเทศนะครับ สำหรับน้ำพริกนี่เราซื้อสำเร็จมาครับ เป็นน้ำพริก เมืองสำหรับแกงเมืองนะครับ ซอยมะเขือส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกหมูกับสามชั้นนะครับ พอเตรียมเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเตรียมแกงกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมน้ำสะอาดไว้เลยนะครับ ประมาณ 500-600 ml นะครับ เริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกก็
ตั้งน้ำให้เดือด
ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับ ต่อไปก็เตรียมน้ำพริกแกงเมืองนะครับ ใช้ประมาณ
หนึ่งช้อน
1ช้อนโต๊ะครับ
หนึ่งช้อนพูนนะคะ
1ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ
แกงแรกแรก
พอน้ำเริ่มเดือดเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะครับ
ใส่พริกแกงไป ใส่พริกแกงแล้วก็เติมปลาร้า
นี่เติมปลาร้าไปครับ 1ช้อน เพิ่มความนัวให้กับน้ำแกงครับ
น้ำแกงเริ่มเดือด ใส่กระดูกหมู ใส่สามชั้นลงไป
พวกหมูกระดูกหมูนี่ต้องใส่ตอน
น้ำเดือด
น้ำแกงเดือดจัดๆนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เหม็นคาว
ค่ะ เคี่ยวไปสัก15 นาทีกันนะคะ
พอกระดูกหมูและก็สามชั้นเริ่มเปื่อยดีแล้วนะครับ เราก็จะเอา ผักเชียงดาใส่เข้าไปครับ ใส่ผักเชียงดาเข้าไปจนหมดแล้วก็กดๆให้น้ำท่วมผักนะครับ แล้วก็ต้มไปให้จนน้ำเดือดอีกสักพักหนึ่งครับ ต่อไปลำดับสุดท้ายก็คือใส่มะเขือเทศเข้าไปครับ อันนี้ก็ต้มไปอีกสักพักหนึ่งครับ จนน้ำเดือดดีก็ปิดแก๊สพร้อมทานได้ครับ สำหรับการปรุงรสก็ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วครับ เพราะว่าในส่วนของน้ำปลาร้าเองก็จะออกรสเค็มครับ น้ำพริกแกงก็จะออกรสเผ็ดครับ ในส่วนของผักเชียงดาเองก็จะมีรสหวานครับ รสกลมกล่อมดีอยู่แล้วครับ
ก็พร้อม พอน้ำเดือดรอบนี้ก็ปิดแก๊ส ผักสุกละ โอเค
ตอนนี้แกงผักเชียงดาของเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วก็รับประทานได้แล้วครับ สำหรับแกงผักเชียงดาก็เป็นอาหารพื้นบ้านล้านนาครับ ทำง่ายๆครับ แถมยังมีประโยชน์ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวผักเชียงดาเองก็ถือเป็นยาครับ อร่อยดีมีประโยชน์ครับ